ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 1 บ้านด่านเก่า จัดโครงการเครือข่ายเยาวชน และชุมชนอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลและชายฝั่งครับ บ่ายวันที่ 12 กรกฎาคม ที่ห้องประชุมศูนย์การเรียนรู้ และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 1 บ้านด่านเก่าตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองตราดนายคมสันพุทธโอวาทประธานสโมสรตราด FC เป็นประธานในพิธีปิดการอบรม โครงการเครือข่ายเยาวชน และชุมชนอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลและชายฝั่ง งานจัดตั้งกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ป้องกันฟื้นฟู และการใช้ประโยชน์ป่าชายเลน โดยมีนายธนิตแสงวิสุทธิ์หัวหน้าศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 1 บ้านด่านเก่า เป็นผู้จัดโครงการ มีนักเรียนจากโรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม โรงเรียนตราดตระการคุณ โรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ โรงเรียนสตอวิทยาคม โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม และโรงเรียนแหลมงอบวิทยาคม จำนวน 74 คน ครูผู้สอน 12 คน พร้อมเจ้าหน้าที่จำนวน 20 คนร่วมในการจัดโครงการ ทั้งนี้ด้วยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 1 ตระหนักถึงความสำคัญของป่าชายเลน ที่ต้องการให้เยาวชนประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการและใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน มุ่งเน้นให้ประชาชน สถาบันการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วม จึงมีแนวคิดในการสนับสนุนและส่งเสริมการขยายกลุ่มเครือข่ายไปยังเยาวชน โรงเรียนและชุมชน โดยทำการร่วมมือในการจัดทำเครือข่ายเยาวชนและชุมชนอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลและชายฝั่งเป็นแนวทางที่จะช่วยให้เกิดความร่วมมือร่วมใจในการดูแลรักษาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้มีความอุดมสมบูรณ์และเกิดความยั่งยืน โดยมีกลุ่มเป้าหมาย ที่เยาวชนและชุมชน ซึ่งอยู่ใกล้กับพื้นที่ป่าชายเลน เป็นแนวทางการประสานงานและร่วมมือกันให้เกิดแผนปฏิบัติงานร่วมกันในระดับพื้นที่ต่อไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกับเยาวชนและชุมชนในท้องถิ่น โดยการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนส่งเสริมการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลและชายฝั่งและการร่วมกิจกรรมอนุรักษ์ป่าชายเลนครับ